สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการล้างประวัติการเข้าชมวิดีโอใน Facebook นะครับ ให้เราเริ่มด้วยการเข้าไปในแอป Facebook ครับ หลังจากนั้นไปที่สัญลักษณ์3ขีด มุมขวาบน เลื่อนลงมา ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นไปที่การตั้งค่าครับ ให้เราเลื่อนลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหมวดข้อมูลบน Facebook ของคุณ ให้เราเข้าไปที่บันทึกกิจกรรม เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วให้เราไปที่ตัวกรองนะครับ จะมีเมนูย่อยขึ้นมาให้เราเลือกหมวดหมู่ครับ จะพบว่ามีเมนูย่อยเต็มไปหมดนะครับ แต่เราจะเลือกอันสุดท้ายคือการดำเนินการและกิจกรรมอื่นๆที่ลงบันทึกไว้ กดเข้าไปได้เลยครับ จะมีเมนูย่อยออกมานะครับ ให้เราเลือกวิดีโอที่คุณได้ดู หลังจากที่เข้ามาแล้วเราจะพบว่ามีรายชื่อวิดีโอที่เราเคยดูนะครับ เราก็สามารถลบมันได้ด้วยการกดจุด3จุดที่อยู่ด้านหลังวิดีโอ ยกตัวอย่างเช่นปึ๊บ กดไปแล้วก็จะมีคำว่าลบโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกลบ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถลบวิดีโอได้แล้วครับ แต่ว่าเราจะต้อง มาไล่ลบทีละอันนะครับ ไม่สามารถลบทีเดียวได้หมดครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ